เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า กินอาหารเช้าเสร็จเนี่ยก็จะปล่อย
Tomorrow morning after breakfast, you have free time.
ใครจะไปไหนก็จะไปช้อปปิ้งไปทำอะไรก็ตามแต่เที่ยง
You can go shopping.
รถจะล้อหมุนออกจากโรงแรมไปสนามบิน
And we depart 12 o'clock to airport.
กลับถึงเมืองไทย
When we get to Thailand,
เราจะพักวันที่ 18 19
we have day off on 18 and 19.
แล้ววันที่ 20 เราจะเริ่มต้นซ้อม
And on 20, start training.
ต้องเริ่ม มุ่งมั่นกับมันใหม่มีเวลาอีก2
Have desire.
อาทิตย์
We have 2 weeks
สำหรับการที่เราจะปรับหลายสิ่งหลายอย่างเอาความเชื่อมั่นกลับคืน มา
for improve and get back our confidence
แล้วก็เอาชัยชนะกลับคืน มา
and get victory to our team.
นะเฮ้ย ไม่มีใครแพ้ตลอด แล้วก็ไม่มีใครชนะตลอด
You can win every time and lose every time.
นี่เป็นครั้งแรกที่เราแพ้3 เกมติดต่อกัน
And this
ในแชมเปี้ยนลีก
first time we lose 3 games in a row in Champions League.
แต่เราต้องกลับมาให้เร็วที่สุด
And we will come back soon,
สิ่งเดียวที่จะทำให้เรากลับมาได้ก็คือจิตใจเราต้องเข้มแข็งก่อนเป็นอันดับแรก
immediately. So your heart needs to be strong
แล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นที่จะสู้
and have desire to fight.
นะก็ทั้งหมดทุกอย่างอยู่ที่หัวใจ
Everything down to yourself.
นะผิดพลาดได้แพ้ได้
You can make mistake, you can lose, but never give up.
แต่อย่ายอม แพ้ ผิดพลาดได้ แต่ต้องแก้ไขได้
Make mistake, but we have to change it.
ก็หลายคนก็พิสูจน์ให้เห็นว่าตัวเอง
Some player prove
สามารถ
that
ทำได้ในเกมใหญ่ๆ
you can do a good job in a big game.
นะก็เป็นเวลาที่ต้องพัฒนาร่วมกันไป ต้องสู้ร่วมกันไป
So it's time for everyone to improve.
ไม่มีวันเวลาไหนที่ยากเท่ากับเวลาที่เป็นผู้แพ้
It's quite difficult time, tough time when we lose.
ถ้ามึงผ่านเวลาที่แพ้ได้มึง จะอยู่อย่างผู้
But if we can get through this,
ชนะ ได้อย่างมั่นคง
you can be a winner.
ก็ขอให้มีหัวใจที่จะสู้แล้วกลับคืนมา โอเคมาโน้ต
บอลตรงระดับ
สู้
พรุ่งนี้ลงมากินข้าวกระเป๋าลงมาเลย